สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับผมก็ได้หายไปจากช่องนี้ประมาณ 2 อาทิตย์หรือเปล่าครับที่ไม่ได้ลงคลิปไปนะครับผมหายไปไหนมานะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ไหมคำตอบคืออยู่ตรงนู้นนะครับผมตรงเราเตอร์ที่ติดเน็ตนั่นเองนะครับผม คือ 2 อาทิตย์เนี่ยผมจะติดเน็ตที่บ้านนะครับ ก็เลย รอช่างมาติดเน็ตเนี่ยผมคิดว่าประมาณ 3 วันเนี่ยช่างก็จะมาติดให้มันเสร็จใช่ไหมครับ แต่ว่า ช่วงนี้มันติดโควิดใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยติดเน็ตเขาเยอะนะครับผมคิวงานก็เลยนานครับผมต้องรอคิวประมาณ 2 อาทิตย์เลยนะครับกว่า ช่างเขาจะมาติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมให้นะครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำอะไรไปเลยนะครับคือ 2 อาทิตย์กว่าๆเนี่ยรอช่างอย่างเดียวนะครับไม่มีเน็ตใช้ไม่มีเน็ตทำอะไรเลยนะครับผม ก็ วันนี้ช่างเขาก็มาติดให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไหนๆก็ ช่างเข้ามาติดเน็ตแล้วใช่ไหมผมก็จะมารีวิวโต๊ะคอมผมเลยแล้วกันนะครับผมก็จะถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อในอนาคตผมดังอะไรอย่างนี้มีตังอาจจะเปลี่ยนคอมให้มันแบบดูหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ เริ่มต้นก็ถ่ายเก็บไปดูในอนาคตแล้วกันนะครับผม โอเคเริ่มที่อินเทอร์เน็ตเลยนะครับผมอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นของ 3BB นะครับผม ความเร็วดาวน์โหลด 1,000 ความเร็วอัปโหลด 500 นะครับผมเพิ่งติดกันสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วก็มาดูถัดมาที่คอมแล้วผม จอคอมนี้จะเป็นจอ Philips นะครับ 4K 27 นิ้วนะครับผม จอ 4K นี้ผมเอามาไว้อ่านพวกไฟล์ Text PDF นะครับ มันจะเปิดได้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย แล้วก็ความละเอียดมันเป็น 4K ใช่ไหม ตัวอักษรเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกนะครับผมมันจะอ่านได้ชัดกว่าจอ Full HD ถ้ามันเปิดเทียบกันนะ แล้วก็เกมที่เห็นในจอนั่นก็คือ Cabal Mobile นะครับผมเป็นเกมมือถือเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ผมโหลด Emu มาแล้วก็เปิดไว้ 6 ตัวละครนะครับผมแล้วก็เป็นการเปิดเพื่อทดสอบเน็ตนะครับว่าเน็ตเนี่ยมันเสถียรหรือเปล่านะ ถ้าเน็ตมันไม่เสถียรนะครับ สัญญาณมันมาหายหายเด็กมันมาหายหายใช่ไหมเกมมันก็จะเด้งนะผมจะได้เรียกให้ช่างเข้ามาเช็คให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพิ่งติดไม่รู้ว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไมค์ที่ผมใช้อัดคลิปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นไมค์ Rode NT นะครับ USB เป็นไมค์ USB นะครับผมไม่ต้องต่อผ่าน sound card อะไรครับ เป็น USB แล้วก็ลากไปเสียบได้เลย เสียงค่อนข้างจะโอเคครับ เสียงมันจะแบบ ให้เสียงที่สมจริงนะครับ เสียงเราเป็นยังไงเนี่ย เจ้าไมค์ตัวเนี้ยมันก็จะอัดไปอย่างนั้นเลยนะครับผม มาดูเมาส์นะครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยผมจะมี 2 ตัวนะครับผม อันนี้จะเป็นเมาส์ที่ใช้ปกตินะครับ เมาส์ Signo ธรรมดาเลยนะ แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเวลาทำคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็น Logitech ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์ไร้สาย ก็คือเจ้าเมาส์ตัวนี้ครับ มันจะเป็นเมาส์เงียบครับผมเวลากดเนี่ย มันจะแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยเสียงมันจะดังเวลาทำคลิปเนี่ยผมก็เลยจะสลับมาใช้ตัวนี้นะครับผม แต่เวลาทั่วไปเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจับถนัดกว่านะครับ อันนี้มันเป็นเมาส์เล็กเนาะ จับไม่ค่อยถนัดนะครับ เมาส์มันเล็ก คีย์บอร์ดนะครับผมก็ ให้คีย์บอร์ด <laughs> คีย์บอร์ดโอเกอร์นะครับ ตัวนี้ 99 บาทจาก Lazada นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดบ้านๆเลยนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีไอ้นี่มาให้ด้วยครับ เป็นแผ่นยางซิลิโคนปิดเนาะเวลากดเนี่ยเสียงมันจะเงียบมากนะครับผมเพราะว่ามันจะ มี ซิลิโคนเนี่ยซับไว้ก่อนรอบหนึ่งนะครับ เสียงมันจะไม่ค่อยดัง ก็มีจอยเกมนะ อันนี้เป็นจอยของ Nintendo นะครับ แต่ว่าเอามาต่อกับคอม แล้วก็มีแว่นกรองแสงครับ นี้ไม่ค่อยจะได้ใส่เล่นเกมนะครับผมส่วนใหญ่จะใส่เวลาอ่านหนังสือมากกว่านะผมมันจะได้ไม่แสบตาเนาะเพราะว่าเราจะอ่านนาน โอเค แล้วก็หูฟังที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นหูฟัง Cardo SR 80e นะครับ เป็นหูฟังฟังเพลงนะครับ ไม่ใช่หูฟัง gaming ราคาก็ พอสมควรนะครับผมก็ถ้ามันเป็นหูฟังฟังเพลงเนี่ยมันจะค่อนข้างแพงกว่าหูฟัง gaming นะ แต่ว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันก็จะดีนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นเกมมันจะไม่ค่อยแบบ เวลามีฉากระเบิดใช่ไหมอยู่ในสงครามอ่ะมันจะไม่ตุมตามเท่าไหร่นะครับ มันจะเน้นเสียงแบบสมจริงมากกว่านะครับผม ถัดมาที่คอมพิวเตอร์ของผมมากนะครับผมมันจะอยู่ข้างล่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเคสคอมนะครับผม ก็เป็นเคสคอมบ้านๆนะครับผมพัดลมไฟ RGB อันนี้ไม่กี่บาทนะครับของเซินเจิ้นนะของจีนตัวละ100นะครับไม่แพงเท่าไหร่ คอมก็เป็นสเปคบ้านๆเลยนะครับผมสเปคกลางๆทั่วไปเลยไม่ได้แบบแรงอะไรมากนะครับสเปคเนี่ยจะเป็นCPU เนี่ยจะเป็น Ryzen 5 1600นะครับผม ตัวธรรมดาไม่มี X นะครับแล้วก็ OC ไป 4.0 แรมเนี่ยจะเป็น 16 จิกนะครับผมการ์ดจอเนี่ยจะเป็น GTX 1060 3 จิกนะครับผม แล้วก็มี SSD 400 จิกตัวหนึ่ง หมดแล้วครับแค่นี้ไม่มี sound card ครับใช้ onboard ปกติเลย โอเคก็เหลือโทรศัพท์ใช่ไหมที่ใช้อัดคลิปแล้วก็ใช้เล่นเกมด้วยครับ มีคนสงสัยว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ย ทำไมอัดคลิปแล้วมันมีเมาส์อยู่ในเกมใช่ไหมครับ คือ ต้องบอกก่อนว่า มันเป็น Minecraft เวอร์ชัน PE ใช่ไหม PE เนี่ยมันจะอยู่ในเวอร์ชัน Bedrock นะ PE เนี่ยเป็นแค่แพลตฟอร์มบนมือถือใช่ไหม ในเมื่อมันอยู่บน Bedrock เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมเล่นกับ Win 10 Edition ที่อยู่ในคอมได้นะครับผมก็คือ เวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมจะมีเซิร์ฟเวอร์ Realm ครับผมเช่าไว้ ผมก็จะ เล่นในเซิร์ฟเวอร์มันก็จะเชื่อมต่อกับ Win 10 Edition ใช่ไหมผมก็จะอัดจากในคอมนะครับผมเวลาเปิดเล่นอ่ะ มันก็เลยจะมีเมาส์นะ แต่ว่าทุกอย่างไอ้พวกกฎต่างๆเนี่ย ในมือถือกับใน Win 10 Edition มันจะเหมือนกันนะครับ มันคือเวอร์ชันเดียวกันแค่ต่างกันแพลตฟอร์มเฉยๆว่า อีกอันนึงอยู่ในมือถืออีกอันนึงอยู่ในคอม แต่ถ้าเวลาปกติเนี่ยที่ผมไม่ได้ลองอะไรแบบจะเล่นชิวๆเนี่ยผมก็ใช้มือถือเล่นนะ แล้วก็ไปนอนเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ มันสะดวกดี แล้วก็มือถือที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรุ่น OnePlus นะครับยี่ห้อ OnePlus รุ่น 5 ก็เป็นมือถือฝั่ง Android นะ เป็นสำหรับคนที่ชอบสเปคแรงๆนะครับผมแบบไม่เอาแบบกล้องสวยจออะไรเนี่ยช่างหัวมันแบบ เน้นเครื่องแรงนะครับ มาเล่นเกมโดยเฉพาะเลยผมแนะนำว่ายี่ห้อนี้ก็โอเคนะครับ เป็นสเปคเรือธงฝั่ง Android ที่ราคาถูกนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็มารีวิวโต๊ะคอมแล้วก็มีเน็ตแล้วครับ เดี๋ยวก็ จะเริ่มลงคลิปแล้ว แต่ว่าขอดูเน็ตก่อนว่ามันโอเคไหมครับ สัก 2-3 วันเนาะเดี๋ยวก็จะเริ่มลงคลิปแล้วครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผมอยากดูอะไรก็ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับโต๊ะคอมผมก็คอมเมนต์ถามได้นะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ